ซนมากครับ อย่างแรกเลยซนมาก คุณยายบอกว่าเลี้ยงหลานผู้ชายมาหลายคนมากแล้วซนกว่าเด็กผู้ชายที่เลี้ยงอีกครับ
ถึงวัยที่ซนได้แล้วเหรอ
เขาพัฒนาการเร็วมากนะครับ แล้วก็ ไม่รู้ครับ แต่รู้ว่าซนนะครับ รู้ว่าซนจริงๆอะครับแต่
วีรกรรมเขาเป็นยังไง
คือเหมือนตอนเนี้ยเขาเหมือนจะ สามารถ เกาะขอบเตียงอะแล้วก็ยืนแล้วก็ไต่ได้ตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนะครับ
ตอนนี้น้องกี่เดือน
เพิ่งจะ8 เดือนเมื่อวันสองวันที่แล้ว
ถือว่าเร็ว
เร็ว
เร็ว
มากกับ
มาก
มากครับ
การเกาะเดิน
เร็วมากเกาะเดินแล้วไม่คลานด้วย คือจะเดินอะไรเงี้ยแล้วก็แต่ผมชอบมากครับ ผมอยากให้ลูกสนอยากให้ลูกชอบชอบ
แต่
อืม
แต่มันต้องระมัดระวัง
ดูแบบสมบูรณ์มากเลยนะคะตุ๊ก
สมบูรณ์มากครับสมบูรณ์มากครับ
แก้มแบบว่า
สมบูรณ์มากครับ ข้าวไม่กินครับ
กินแต่นม
กินหนม
อ๋อ
ชอบกินหนมจริง ๆ ครับจริง
แต่ที่ไปหาหมอหมอมีปรามไหมคะว่าเออน้ำหนัก
ๆมีครับ หมอบอกว่าตอนช่วงเนี้ยถ้าน้องยืนมากอาจจะมีปัญหา เพราะว่าน้ำหนักน้องเกินมานิดหน่อยอะไรเงี้ย
เท่าไหร่
นิดไม่นั่นนิดหน่อยครับ
อ๋อ
อืม
แอบพอโดนเตือนแล้วแอบมีกังวลไหมคะคุณพ่อคุณแม่
คุณแม่ครับ คุณแม่กังวลอะไรเงี้ย
อืม
มันต้องลดหนมลงไปไหมคะหรือว่ายังไง
กลัว จริง ๆ อ่ะ ไอ้กินขนมเนี่ยมันเกิดจากการที่คุณแม่พยายามจะป้อนข้าว
อืม
แล้วเขาก็ร้องเหมือนโดนผีเข้าอะไรเงี้ยแบบเหมือนแบบเอาข้าวมาโดนปากฉันอะไรเงี้ย
อ่า
เราก็เลยลองเอาขนมหวานๆแตะปาก
อืม
เฮ้ยเลียปากชอบนิ่งไม่มีร้องก็เลยอ๋อ
แต่เทคนิคนี้
เออ ชอบขนม
ตามใจปากลูกอย่างนี้เหรอครับ
<laughs> นั่นแหละ
พี่หนุ่มตามใจปากลูกอย่างนี้เหรอครับ
จริง ๆ ก็ไม่ได้ตามแต่อยากให้ชิมเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ติดใจเลย
ครับ
แล้วทีนี้ต้องลดลงไหมคะ
จริง ๆ ไม่ต้องลดครับ เพราะว่าเหมือนว่า หมออยากให้ทานเริ่มทานอาหาร แต่ว่าน้องบินไม่ค่อยทาน ทานน้อยมาก ทานน้อยมากจริงๆครับ
ต้อง
แต่ว่าเน้นทานนมแม่เอานมแม่เป็นหลัก
อ๋อตอนนี้ไม่สามารถปรับหรือเปลี่ยนหรืออะไรยังไงได้เลยเหรอคะลองปรึกษา
ยังเลยครับ ติดมากเลยครับ คือแบบยังทำอะไรไม่ได้ครับ กลัวลูกครับ
อ๋อ
เออกลัวลูก
เป็นไงแต่ความเป็นคุณพ่อ8 เดือน
ดีครับ ดีขึ้นเรื่อยๆ รู้สึกแบบ รู้สึกอยากกลับบ้านแต่ก่อนเวลาไปทัวร์คอนเสิร์ตจะออกจากบ้านตั้งแต่บ่าย
อยากรีบ
สมมติว่าบ่ายไปพัทยาก็ไปแวะไหว้พระอะไรก็ตามแต่นะก็ไปถึงแล้วก็แต่งตัวเล่นคอนเสิร์ตใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็จะเริ่มออก
เย็นเลย
เย็นออกไปเพื่อหรือถึงงานเลย
ถึงเวลาเลย
แต่งตัวไปเลย เสร็จแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ดึกมากจริงๆอ่ะก็กลับบ้าน
ตีรถกลับเลย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
คือชีวิตเปลี่ยนไปเลยใช่ไหมพี่หนุ่มกับการเป็นพ่อ
แต่ว่าจริง ๆ พยายามจะไม่เปลี่ยนเพราะอยากให้ลูกชิน เพราะว่าผมอาจจะยังต้องร้องเพลงอีกหลายปีแหละ
อืม
ก็เจอกันบ้างไม่เจอกันบ้างอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยแต่ตัวเราเองแหละที่ทนไม่ไหวอะไรเงี้ยกลับบ้าน
เวลาไปเล่นคอนเสิร์ตอะไรเงี้ย เขาร้องตามหรือร้องหาเวลาที่เราเพลงอย่างเงี้ย
ตอนเนี้ย ตอนเนี้ย ถ้าเกิดเวลาจะออกจากบ้านร้อ
อืม
งเรียกอะไรอย่างเงี้ยครับ
แสดงว่าเขาติด
เป็นไงคะ
ก็เรียกว่าติดลูกเนาะ
คุณพ่อใช่ไหมคะ
เขาติดทุกคนเลยครับ
ใคร
<laughs> ติดทุกคน
<laughs>
ติดคน
เออแต่พี่หนุ่มก็คือติดลูกเหมือนกัน
ติดครับติด
เดี๋ยวเวลาก่อนขึ้นคอนเสิร์ตก็มีวิดีโอคอลหาลูกก่อนขึ้นเลย
มี เมื่อวันที่เชียงใหญ่เฟสมี
อืม
วันที่มันเหตุการณ์มันแย่ๆอะไรเงี้ย แล้วดึงสติกลับมาไม่ได้ก็ต้องวิดีโอคอลไปดูหน้าลูกทีหนึ่งอะไรเงี้ย
ใช้นิ้วฮิวใจ
เออ ก็เฮ้ยดีขึ้น
เออ
เหตุการณ์แย่ๆเออ
เหตุการณ์อะไรเอ่ย
เอ้า
การแย่
เหตุการณ์
จริงเหรอครับ
คืออะไรครับพี่
แย่
คือมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอกครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ของอาชีพผมคือก่อนเล่นประมาณสัก4 ชั่วโมง น้องมือกีตาร์ในวงผมแขนหัก
อืม
เกิดจาก
ล้ม
ที่งาน
เกิดจากอุบัติเหตุ แล้วก็ แล้วมันจะเล่นแล้วมันเป็นงานใหญ่ระดับแบบ 30,000 40,000 คนนะครับ
ๆค่ะ
ซึ่งก็คุยกันว่าอาจจะไม่ได้โชว์วันนั้นเพลินว่าได้น้องมีนมือกีตาร์วงไทยทศมิตรเขาอยู่แถวนั้นพอดีก็เลยแบบเหมือนแบบลองโทรไปจีบน้องเขาแบบช่วยพี่หน่อยได้ไหมน้องมันก็ใจกล้ามากยอมใจมากนะครับ แกะเพลง3 ชั่วโมง15เพลง คนที่ไม่เคยเสพเพลงผมมาก่อนเลยนะครับคนที่ไม่เคยเล่นเพลงของผม อะไรเงี้ยมาก่อนเลยแต่ยอมเอาชีวิตตัวเองขึ้นไปเสี่ยงเพื่องานของผมอะไรเงี้ย
อืม
เพราะว่าขอบคุณครับขอบคุณน้องเขาผ่านเนี่ยทางนี้ไปเลยขอบคุณมากๆขอบคุณโอมค็อกเทลด้วยเพราะโอมเป็นบอสเขา
อืม อืม
อืม
โอมไฟเขียวให้น้องมาเล่น
อืมก็ทำให้เหตุการณ์นี้ผ่านไปได้ด้วยดี
ตอนนั้นถือว่า ผ่านไปได้ด้วยดี
เอาจริงๆอะส่วนตัวผมเนี่ย เรียกว่า ผ่านมาได้ด้วยดีแต่ถ้าในแง่ของการทำงานผมเรียกว่ามันเป็นโชว์ที่ แย่ที่สุดในชีวิตการทำงานดีกว่า เพราะว่ามันแย่ที่สุด เพราะว่า มันเหมือนผมพูดภาษาไทยแต่ผมเอาน้องมือกีตาร์ที่เป็นฝรั่งขึ้นมาพูดภาษาไทยอ่ะ
อืม
มันเป็นคนละภาษาซึ่งคนทั่วไปก็อาจจะไม่เข้าใจว่า ก็เล่นกีตาร์ก็เล่นตามคอร์ดเปิด คือมันมากกว่านั้นเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าโดยรวมถึงมันจะแย่ที่สุดแต่มันก็เป็นโชว์ที่ ผมประทับใจน้องคนที่ช่วยเหลือผมเนี่ยมากที่สุด
อืม
เช่นกัน
ทีนี้มันต้องจูนการทำงานระหว่างบนเวทีกันยังไงเพราะอาจจะไม่รู้มือรู้ใจกัน
คือ เราก็นัดเท่าที่จะทำได้แหละ
ส่งสัญญาณได้
ส่งสัญญาณดิวกันบนรถตู้ว่าอย่างนี้อย่างนี้นะพอขึ้นไปก็พยายามจะส่งสายตาแต่มันก็ น้องก็ตื่นเต้น
อืม
เพราะว่าน้องมีนก็ไม่เคยขึ้นเวทีไซส์ขนาด 3-4 หมื่นคนเหมือนกันอะไรเงี้ยขึ้นไปก็มือไม้สั่นเหมือนกันอะไรเงี้ยไอ้ผมก็มือไม้สั่นเพราะว่าเบสขึ้นคอร์ดหนึ่งกีตาร์ขึ้นคอร์ดหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
อืมแล้วหลังจากนี้การรับงานที่รับไว้พี่หนุ่มเตรียมจะส่งผลกระทบไหมครับ
ไม่ครับ เนี่ยวันนี้เดี๋ยวกะว่าจะไป ซ้อมน้องมือกีตาร์คนใหม่ที่จะมาแทนแล้ว
อืม
แทนก่อน
อืมก็คือคนนั้นต้องพักไปก่อนเลย
โอ้โหคงจะอีก เพราะดามเหล็กเลยครับใส่น็อตดามเหล็กอะไรเงี้ยก็
อุบัติเหตุวันนั้นเลยเหรอคะ
ล้มบนเวทีหรือยังไงพี่
ใช่ครับ
ก่อน
ตอนช่วงเดินทาง
อ๋อ
อุบัติเหตุ
เขาไปเอง
ครับ ใช่ ก็3 เดือนเป็นอย่างต่ำแน่นอนครับ ก็ถ้าช่วงนี้ผมไปเล่นแล้วเสียงกีตาร์มันแปลกๆว่า รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจูนแป๊บเดียว
เป็นบทเรียนกับให้ทุกคนในวงไหมคะต้องระวังตัวเองมากขึ้น
คือจริงๆวงผมเนี่ยเป็นวงที่ ผมจะไม่ค่อยให้น้องๆไปเตะบอล ไม่ค่อยให้น้องๆไป extreme อะไรเยอะอะไรเงี้ยเพราะว่าผมบอกว่ามันคือจุดเริ่มต้นของชีวิตอ่ะมันคืออาชีพที่ทำให้เรามีเงินอ่ะผมก็จะเตือนน้องๆตลอดแต่ก็ มันก็สุดวิสัยเราก็เต็มที่แล้วล่ะครับ
อย่างทางเขาเองสภาพจิตใจเป็นยังไงบ้างคะเพราะว่า
ส่งผลกระทบให้เพื่อนๆอะไรอย่างนี้
ท
ทางคนเจ็บ
างคนเจ็บเนี่ยโอ้ส่งผลกระทบมากครับ กลัวออกมากเลยครับ <laughs> น้อง เขาบอกพี่ผมจะออกไหมอะไรเงี้ยผมบอกต้องออกสิเหลือเหรอไม่หรอกครับก็ให้พักเฉยๆ ก็คงต้องพักไปก่อนเงี้ยเพราะว่าน้องเขาก็เล่นกับผมมา 3-4 ปีแล้วแล้วมันมีแผนไปถึงแบบ เดี๋ยวปีหน้าจะมีโชว์ใหญ่เยอะ
อืม
มันควรจะเป็นเขา
อืม
ครับ